เนี่ยแม่นอนไม่หลับแม่นู่นแม่นี่ผมเลยบอกว่าได้เวลาแล้ว คุณแม่ครับเราคงต้องคุยกันหน่อยละ <laughs> อะไรเงี้ยลูกชายเก่ง <laughs> ใครที่กำลังคิดว่าคนในบ้านชอบเอาปัญหานอกบ้านเนี่ยเข้ามาให้คนในบ้านเครียดไปด้วยแล้วเราก็รู้สึกว่า ไม่อยากฟังเลยไม่อยากรับรู้แล้วแบบ ใครก็ตามหรือจริงๆแล้วตัวคุณเองกำลังเป็นอยู่หรือเปล่า <laughs> เอางี้แล้วกันเอาที่บ้านผมก็ได้อะเอาเรื่องที่บ้านผมก็ได้อะเพื่อจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนที่มีสภาวะคล้ายๆกันแล้วก็ทำให้ครอบครัวผมตอนหลังมาเนี่ยโอ้ยแบบว่าไม่มีปัญหาเรื่องนี้เลยก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นประโยชน์ก็ได้ก็เลยจะเล่าให้ฟังว่าคือด้วยความที่คุณแม่เนี่ยเป็นคนที่แบบว่าห่วงคนนั้นห่วงคนนี้แล้วก็ไปเจอคุณลุงคนนั้นคุณป้าคนนี้หรืออะไรกันแล้วแต่ที่เขาสนิทเป็นสมาคมเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้พอพ่อแบบว่ามาแบบทำความเข้าใจด้วยหรืออะไรด้วยก็คือพ่อก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องของเราไหมเนี่ยอะไรเงี้ยแล้วก็เริ่มเครียดตัวแม่เองเนี่ยจากที่เมื่อก่อนเป็นคนไม่เครียดก็เอาละ รับรู้เรื่องคนนั้นรับรู้เรื่องคนนี้แล้วก็เก็บเข้ามาในบ้านเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาคุยแล้วก็มาปรึกษาผมบ้างปรึกษาน้องอังปรึกษาน้องแนนทำกลายเป็นว่า คนในบ้านก็พลอยรับรู้เรื่องราวคนอื่นแล้วเป็นเรื่องราวที่แบบว่า <laughs> คือแบบว่า เยอะอะคือหลายเรื่องเรื่องรายรับรายจ่ายเรื่องหนี้สินเรื่องแบบธุรกิจไม่ดีเรื่องของ ผัวเมียเป็นนู่นเป็นคือ อะไรอะแม่คือแล้วแม่ก็มาคิดมาเครียดแทนคนอื่นเขา เนี่ยแม่นอนไม่หลับแม่นู่นแม่นี่ผมเลยบอกว่าได้เวลาแล้ว คุณแม่ครับเราคงต้องคุยกันหน่อยละ <laughs> อะไรเงี้ยก็เลยขอคุยกับคุณแม่แบบจริงจังอะไรเงี้ยว่าชีวิตคุณแม่ผมเนี่ยผมเปรียบเสมือนเป็นเค้กก้อนหนึ่งเนาะเป็นเค้กก้อนหนึ่งเนี่ยความสุขเต็มไปหมดเลยนะ มีลูกก็หน้าตาดีอะไรเงี้ย <laughs> ลูกชายเก่งลูกชาย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะลูกสาว ก็แบบว่าน่ารักอารมณ์ดีน้องอังเป็นเด็กอารมณ์ดีน้องแนนก็เป็นเด็กดีอะไรเงี้ยธุรกิจก็รุ่งเรืองอะไรเงี้ยลูกทุกคนเนี่ยมีอาชีพการงานที่ดีหมดทุกคนเติบโตเป็นเด็กดีเป็นคนดีทุกคนประสบความสำเร็จทุกคนเงี้ย พ่อก็เป็นพ่อที่ดีเป็นสามีที่ดีแล้วก็เป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีแล้วก็ชีวิตความเป็นอยู่ก็ดี โรคภัยไข้เจ็บอะไรก็ไม่มีอะไรเงี้ยแล้วคนใกล้ชิดญาติพี่น้องอะไรทุกอย่างก็ดีหมดเลยเสมือนหนึ่งว่าเค้กก้อนหนึ่งกลมๆเนี่ย มันมีส่วนเดียวเท่านั้นเองส่วนเล็กๆเนี่ยที่เป็นเรื่องที่จะทำให้แม่เครียดก็คือเรื่องของคนอื่น <laughs> เรื่องของคนนั้นคนนี้ที่แม่ไปรับรู้แล้วแม่ก็พยายามจะช่วยเหลือหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาอะไรอย่างเงี้ยมันมีความสุขมันอิ่มเอมใจมันโอเคหมดอ่ะแม่ไม่ค่อย <laughs> อินกับพวกนี้ลืมแม่ลืมไปแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้เลยอย่างเงี้ยนะแต่แม่มาอินกับอีปัญหาของชาวบ้านเนี่ยปัญหาของคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย ความสุขของแม่อีกเพียบเลยแต่แม่กลับ มายึดติดอยู่กับไอ้ความทุกข์เล็กๆน้อยๆตรงเนี้ย เป็นไหมเคยที่บ้านใครเป็นบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอธิบายให้แม่ฟังวันหลังมาเชื่อไหมว่าแม่เข้าใจอะไรหลายอย่างมากแล้วแม่ก็เริ่มรู้สึกว่าใช่รู้สึกแบบแม่ไม่เครียดละอะไรอย่างเงี้ยลูกชายเก่ง